รักษาอุโบสถศีลเพียงครึ่งวันไปเกิดเป็นรุกขเทวดาชั้นจาตุมหาราช ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ รุกขเทวดาหรือนางไม้ถือเป็นผีที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ในป่าความเชื่อของคนไทยเชื่อว่าท่านได้สร้างวิมานบนต้นไม้ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้หากใครที่ไปโค่นต้นไม้ท่านจะโกรธและลงโทษผู้ที่โค่นต้นไม้นั้นหากมีความจำเป็นที่จะต้องโค่นต้นไม้ดังกล่าวจริงก็จะต้องมีการทำบัตรพลีสังเวยบอกกล่าวแก่รุกขเทวดาเสียก่อนจึงจะโค่นได้อย่างเช่นหากจะนำต้นไม้ใหญ่ไปทำเสาพระเมรุก็ต้องมีการอ่านประกาศดำเนินพระกระแสพระบรมราชโองการเพื่อให้รุกขเทวดาและนางไม้ได้ย้ายที่อยู่ใหม่บางทีก็นำพระบรมราชโองการไปปิดไว้ด้วย ด้วยเหตุนี้ปัจจุบันยังมีความเชื่อดังกล่าวอยู่ต้นไม้ใหญ่บางชนิดคนจึงไม่นิยมปลูกกันเพราะกลัวผีและอาจเกรงกลัวจันไรหากปลูกก็เปลืองเนื้อที่บ้านหากตัดก็อาจทำให้รุกขเทวดาโกรธโดยเฉพาะต้นตะเคียนที่ตามความเชื่อไทยถือว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ นางไม้ตามความเชื่อของคนไทยจัดเป็นสตรีสาวสวยไว้ผมยาวประบ่าห่มผ้าสบายเฉียงบ่าผ้านุ่งจีบงดงามแต่นางไม้ในความเชื่อของชาวตะวันตกมักจะไม่นุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์อาจจะเป็นในแง่ของผีที่ไม่มีความก้าวหน้าด้านการแต่งตัวเคยแต่งกายอย่างไรก็แต่งเช่นนั้นไม่สวมเสื้อผ้าหรือรองเท้าแต่หมวกและมงกุฎจะสวมอยู่เสมอไม่ถอดออก ครูบาอาจารย์ท่านที่เคยพูดถึงการรักษาอุโบสถศีลเพียงครึ่งวันก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวดาสวรรค์เขตจาตุมหาราช เรื่องรุกขเทวดาในสมัยพระพุทธเจ้าเวลานั้นมีมหาเศรษฐีท่านหนึ่งมีนามว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบ้านนี้เวลาวันพระทุกคนในบ้านต้องรักษาอุโบสถปรากฏว่าวันพระวันหนึ่งมีคนจนคนหนึ่งเข้ามาขอเป็นลูกจ้างของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านก็ถามว่าเธอทำงานอะไรที่บ้างเขาก็ตอบว่าทำทุกอย่างตามที่ท่านจะใช้ ท่านก็บอกว่างานอย่างอื่นก็มีเจ้าหน้าที่เต็มหมดแล้วที่ยังมีพร่องอยู่ก็คือคนตัดฟืนเพราะที่บ้านนี้ต้องเลี้ยงพระมากเลี้ยงคนมากเธอก็ยอมรับทำหลังจากนั้นเธอกินข้าวเช้าเสร็จก็ถือขวานเข้าป่าไปตัดฟืนแล้วกลับมาตอนเย็นพอถึงปรากฏว่าคนที่บ้านนั้นกลับเงียบสงัดไม่มีเสียงฉันขอข้าวฉันขอแกงฉันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนในตอนเช้า เธอก็เข้าไปที่โรงครัว แม่ครัวก็จัดอาหารเฉพาะเธอ เธอจึงถามว่าวันนี้ทุกคนในบ้านเขากินข้าวกันหมดแล้วหรือ เห็นเงียบไป แม่ครัวก็บอกว่าวันนี้เป็นวันพระที่บ้านนี้หมดทุกคน วันพระต้องรักษาอุโบสถ แม้แต่เด็กที่กำลังกินนมอยู่ ท่านมหาเศรษฐียังให้บ้วนปากและกินน้ำผึ้งหรือนมใสนมข้นแทน ชายตัดฟืนก็ถามว่าอุโบสถเป็นอย่างไร แม่ครัวตอบว่าถ้าอยากจะรู้ก็ไปถามท่านมหาเศรษฐีก็แล้วกัน ทุกคนทำตามคำสั่งแต่ความรู้ไม่มี ชายผู้นี้ก็เข้าไปหาท่านมหาเศรษฐี ท่านก็แนะนำว่าอุโบสถศีลก็คือศีลแปด แต่รักษาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เขาเรียกว่าอุโบสถศีล ชายผู้นี้ถามต่อว่าตอนเช้ามืดไม่ได้สมาทานอุโบสถศีล ตอนเย็นจะสมาทานได้ไหม ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าถ้ารักษาเต็มวันไม่ได้ รักษาครึ่งวันก็ใช้ได้ เขาก็สมาทานอุโบสถศีลกับท่านมหาเศรษฐี และท่านก็แนะนำอุโบสถศีลมีแปดข้อตามศีลแปด หลังจากนั้นเมื่อสมาทานศีลแล้ว เขาก็ไม่ได้กินข้าวเย็น เขากินแต่ข้าวเช้าและข้าวกลางวันที่ห่อไป งานตัดฟืนมันก็หนักและไม่ได้กินข้าวเย็น พอตกดึกเข้า ลมดันขึ้นมา มีอาการจุกเสียดมาก มีคนมารายงานท่านมหาเศรษฐี ท่านก็ไปแนะนำและนำอาหารที่มีรสเลิศห้าอย่างไปให้กิน บอกว่ากินเสียเถอะ วันนี้ไม่เป็นไร ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ วันอื่นยังรักษาได้ ชายผู้นี้ก็ใจเด็ดบอกว่า ความดีเต็มวันผมทำไม่ได้ แต่ผมรักษาได้แค่ครึ่งวัน ถ้าผมจะตาย เพราะความดีครึ่งวัน ผมยอมตาย ท่านมหาเศรษฐีจะเค้นเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมกินอาหาร พอในวันรุ่งขึ้นเขาก็ตาย ตายเพราะกำลังใจที่พอใจในอุโบสถศีล เป็นอันว่าเขามีโอกาสได้ทำบุญคราวนั้นคราวเดียว เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวดา ในเวลานั้นมีฤาษีหกสิบท่านตั้งใจที่จะไปบ้านของท่านโคสกะเศรษฐี ซึ่งอาราธนาไว้ว่าถ้าเวลาหน้าแล้งขอให้ไปรับภัตตาหารที่บ้านเขา แต่ท่านฤาษีหกสิบท่านไม่ได้อภิญญา พอไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีพุ่มใหญ่ก็คิดว่าต้นไม้นี่มีพุ่มใหญ่มีร่มเงาดี เรานั่งพักสักครู่หนึ่งดีกว่า พอนั่งพักไปสักครู่หนึ่ง หัวหน้าฤาษีก็มีความรู้สึก คือท่านไม่ได้ทิพยจักขุญาณ แต่มีความรู้สึก คิดว่าต้นไม้นี้อาจจะมีรุกขเทวดาที่มีบุญมาก เพราะต้นไม้มีพุ่มใหญ่เหลือเกิน จึงนึกในใจว่าเวลานี้เราเดินมาเหนื่อย มีความกระหายน้ำ ถ้าหากว่ารุกขเทวดาจะเมตตาเรา บันดาลน้ำที่ใสสะอาดให้เรากินก็จะดี เทวดาก็บันดาลน้ำให้กิน ต่อมาเธอก็คิดว่าเรากินน้ำแล้ว และก็หิวข้าว หิวลูกไม้ ถ้าเทวดาบันดาลอาหารให้เรากินได้ก็จะดี เทวดาก็บันดาลให้กิน ต่อมาเธอก็คิดว่าเราเดินทางมาไกลมันร้อน ถ้ามีสระอาบน้ำได้ก็ดี เทวดาก็บันดาลสระอาบน้ำให้อาบ เมื่อความประสงค์ของท่านฤาษีเป็นไปตามประสงค์ ท่านก็คิดว่าเทวดาองค์นี้ต้องมีอานุภาพมาก ดังนั้นจึงขอร้องด้วยวาจาว่า ขอเทวดาผู้มีบุญได้โปรดแสดงตนให้ปรากฏ เทวดาก็แสดงตนให้ปรากฏ ท่านฤาษีก็บอกว่า ท่านรุกขเทวดา ท่านมีบุญญานุภาพมาก ข้าพเจ้าต้องการอะไร ท่านก็บันดาลให้ได้ทุกอย่าง เวลานี้ก็เห็นวิมานท่านใหญ่โตมโหฬาร สวยสดงดงาม ตัวท่านมีความสง่า มีเครื่องประดับสวย มีแสงสว่างออกจากกาย อยากจะทราบว่าในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ ท่านทำบุญอะไรไว้ พอท่านฤาษีถามอย่างนั้น ท่านเทวดาก็อาย บอกว่า อย่าถามผมเลยขอรับ ผมอายเหลือเกิน เพราะบุญผมน้อย ในเมื่อท่านฤาษีขยันขยอหนักเข้า ขอร้องมากขึ้น เทวดาก็ยอมตอบว่า ผมมีบุญน้อย เป็นรุกขเทวดา เพราะรักษาอุโบสถศีลครึ่งวัน ก็เป็นอันว่ารักษาอุโบสถศีลเพียงครึ่งวัน ครั้งเดียวในชีวิต ตายจากคนไปเกิดเป็นรุกขเทวดา มีบุญญาธิการมาก ฉะนั้นถ้าหากว่าเทวดาหรือนางฟ้าองค์ใดที่ท่านอาศัยต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง และมีบุญญาธิการมากอย่างเทวดาองค์นี้ ต้นไม้ต้นนั้นท่านนำมาเป็นเสา หรือนำมาเป็นพรึง หรือนำมาเป็นตง หรือคานก็ตาม คงจะตกน้ำมันเหมือนกัน เพราะมีอานุภาพมาก น้อมกราบในคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ